สวัสดีครับ ผมโชคชัยจิวัฒน์ถาวรนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย ธุรกิจ Non Motor ของบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ คราวที่แล้วนะครับเราคุยไปแล้วนะครับ เรื่องความรู้พื้นฐานในส่วนของการทำประกันอัคคีภัยนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เวลาการที่เราจะ เข้าไปเช็คเบี้ยอัคคีภัยในหน้าเว็บไซต์ ซึ่งเป็นเบี้ยแพ็กเกจเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้น เราไปที่หน้าเว็บของศรีกรุงก่อนนะครับ www.srikrungbroker นะครับ .co.th หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราจะต้องการไปดูแพ็กเกจของเบี้ยประกันอัคคีภัยเนี่ย ก็เข้าไปที่สินค้าและเบี้ยประกันภัย ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีในส่วนของงานประกันอัคคีภัยหรือไฟนะครับ ถ้าต้องการงานประเภทอื่นๆ ก็สามารถจะเข้าไปดูได้ครับ ตั้งแต่ PATA สุขภาพขนส่งเบ็ดเตล็ดนะครับ แล้วก็เอกสารต่างๆ ในวันนี้นะครับเราจะสาธิตในเรื่องของตัวไฟนะครับ ก็เข้าไปดูในส่วนของประกันอัคคีภัย ด้านบนนะครับเรามีการจัดอันดับไว้ให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยได้ขายงานประกันอัคคีภัยนะครับ เราก็จะมีบอกคร่าวๆเป็น guideline ให้นะครับว่าบริษัทไหนน่าสนใจบ้าง เราก็จะแยกประเภทให้ครับอัคคีภัยบ้านที่อยู่อาศัยคอนกรีตล้วนมีบริษัทไหนบ้าง 1 2 3 นะครับ ด้านขวามือก็จะบอกครับว่า จุดแข็งหรือจุดดีของมันจุดเด่นของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ จะมีตารางเปรียบเทียบให้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปดูได้นะครับ ว่า พอเข้าไปดูแล้ว ในแต่ละบริษัทที่เราเลือกมาเนี่ย ความคุ้มครอง เป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นประเภทอื่นๆนะครับ อย่างเช่น อัคคีภัยบ้านที่อยู่อาศัยครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ รวมไปถึงอัคคีภัยธุรกิจร้านค้าทั่วไปนะครับ ส่วนรายชื่อบริษัทด้านล่างทั้งหมดเนี่ยเราแยกไว้ให้แล้วครับ ทั้งหมด บริษัททั้งหมดที่มีอยู่ในนี้นะครับ ก็คือมีแพ็กเกจอัคคีภัยทั้งหมดเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นของกรุงเทพประกันภัย เราก็เข้าไปเลือกกรุงเทพประกันภัย ในส่วนของตัวกรุงเทพประกันภัยเองนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจบอกอยู่ครับว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้าง ที่เป็นในส่วนของอัคคีภัย ก็จะมีตั้งแต่อัคคีภัยโครงการรักบ้านอยู่อาศัยอัคคีภัยโครงการรักบ้านสรรพภัย อัคคีภัยสำหรับร้านค้าอัคคีภัยสำหรับธุรกิจ SME อัคคีภัยสำหรับชาวบ้านก็แล้วแต่เลยครับ ถ้า ในแต่ละแพ็กเกจมันมีดอกจันอยู่ด้านหลังนะครับ ว่าเป็นงานเบ็ดเตล็ด อันนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเราต้องไปดูครับว่าในตารางค่า ผลตอบแทนต่างๆเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของงานเบ็ดเตล็ด แต่ถ้าไม่มีนะครับก็จะไปอยู่ในส่วนของไฟนั่นเอง ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปเนี่ยจะเป็นอัคคีภัยโครงการรักบ้านอยู่อาศัยแล้วก็เข้าไปเลือกแพ็กเกจนี้หน้าตาของแพ็กเกจก็จะออกมาครับ ด้านบนนะครับในแพ็กเกจบอกไปแล้วนะครับมันจะเป็นทรัพย์สินที่ให้ความคุ้มครองนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่ตัวสิ่งปลูกสร้างทรัพย์สินที่เป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะครับก็ไปดูรายละเอียดกันเอา ส่วนในเรื่องของความคุ้มครองมาตรฐาน เขาก็จะมีมาให้เลยครับว่าภัยมาตรฐาน6ตัวของอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัยมีอะไรบ้างไฟไหม้ฟ้าผ่าภัยระเบิดยวดยานพาหนะอากาศยานรวมถึงอันภัยเนื่องจากน้ำแล้วก็จะมีภัยเพิ่มเติมอื่นๆนะครับที่เขากำหนดเพิ่มเติมมาให้ในแพ็กเกจเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้ภัยเพิ่มในสิ่งพวกนี้ด้วยคือไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตรงภัยมาตรฐานอย่างเดียวก็อย่างเดียวมันก็จะครอบคลุมให้ทั้งหมดตามที่เขากำหนดมาให้นะครับเราก็ไปเลือกดูแล้วว่าตรงกับความต้องการของลูกค้าหรือเปล่า จะมีในเรื่องของตัวความคุ้มครองเพิ่มเติมอีกนะครับก็ไปดูรายละเอียดเอา คราวนี้ผมก็จะ มาแนะนำให้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวตารางเบี้ยนิดนึงนะครับว่าถ้าลูกค้าจะทำ ทุนประกันภัยเท่านี้ตกแล้วถ้าเป็นของกรุงเทพเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่มันก็จะมีตารางบอกอยู่ครับ วิธีการดูง่ายๆนะครับ ทุนประกันภัยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับไล่ตั้งแต่ 500,000 1 ล้านจนไปถึง 10 ล้านนะครับมีบอกอยู่ครับซื้อ1ปี2ปีจนไปถึง10ปีซึ่งเท่าที่ผมดูมาเนี่ยน่าจะสูงสุดแล้วนะฮะ10 ปีทำครั้งเดียวอยู่ได้นานถึง10 ปีนะครับเพราะว่าประกันอัคคีภัยเนี่ย ต้องบอกว่ายิ่งซื้อปีเยอะยิ่งถูกลงนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอย่างเช่นในกรณีถ้าเกิดซื้อปีเดียว เบี้ย 100% ก็ต้องจ่าย 100% แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ2 ปี 2 ปีเบี้ยจากที่จะต้องจ่าย 100% คูณ2คือ 200% ในแพ็กเกจมันจะมีส่วนลดให้ก็คืออยู่แค่ 175% เพราะฉะนั้นจะประหยัดเบี้ยไป 25% ถ้าเป็น3 ปีแทนที่จะจ่าย 300% ก็จะจ่ายเหลือแค่ 250% เพราะฉะนั้น มันก็จะลดลงไปอีก 50% นั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดจะแนะนำลูกค้าผมแนะนำอยากจะให้ขายอยู่ที่ประมาณ 3-5 ปีนะครับเนื่องจากว่าตัวเบี้ยมันก็เยอะขึ้นด้วยแล้วก็ลูกค้าส่วนตัวแล้วลูกค้าก็จะได้เบี้ยที่ถูกลงและไม่จำเป็นที่ต้องมาทำทุกปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปทำ6 ปี7 ปี8 ปี9 ปี10 ปีเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะนานเกินไป อัตราก่อสร้างเรทก่อสร้างมันจะขึ้นทุกๆปีนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าทำครั้งเดียว10 ปีเลยเนี่ยถึงเวลา10 ปีข้างหน้าปุ๊บเนี่ยอัตราเรทก่อสร้างมันอาจจะ สูงกว่าทุนประกันที่ภัยที่เราทำเอาไว้ดังนั้นมันจะเกิดการ under insure และเดี๋ยวจะมีปัญหาเวลาถ้าเกิดสมมุติว่า มีความเสียหายเกิดเพลิงไหม้ตอนช่วงปีที่8ปีที่9ปี10เพราะฉะนั้น ผมอยากจะ ถ้าจะแนะนำอยากจะให้ลูกค้าทำประมาณสัก3 ปีถึง5 ปีเท่านั้นพอนะครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดสมมติว่ากรณีลูกค้าบ้านหลังละ5 ล้านนะครับทำ1ปี นะครับก็จะอยู่ที่ 6,446 บาท ทำ2ปีก็จะอยู่ที่ 11,280 บาทนะครับทำ3ปีก็อยู่ที่ 16,115 บาทนั่นเอง เบี้ยตรงนี้เวลาเราดูแพ็กเกจเราต้องดูด้วยนะครับว่าเบี้ยพวกนี้ รวมภาษีอากรแล้วหรือยัง มันก็จะมีบอกอยู่ด้านล่างครับ ด้านล่างเขาก็จะระบุไว้ว่า เบี้ยที่แสดงไว้ได้รวม ภาษีมูลค่าเพิ่มและอากรสแตมป์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้เบี้ยนี้ในการ เสนอให้กับลูกค้าได้เลย คราวนี้เนี่ยในกรณีถ้าเกิดสมมติทุนประกันภัยมันอาจจะเป็นไม่ได้เป๊ะอย่างที่เขากำหนดมาให้ในตารางนะครับอย่างเช่น 550,000 560,000 570,000 หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถทำได้โดยการที่เอาไปคูณกับตัวอัตรา 0.12% พอไปคูณกับ 0.12% เสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้เบี้ยออกมาซึ่งเบี้ยอันนั้นคือเบี้ยที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็อากรนะครับดังนั้นก็จะต้องเอาไปบวกภาษีมูลค่าเพิ่มและอากรเพิ่มเข้าไป ถ้าตัวแทนท่านใด สมาชิกท่านไหนสามารถทำได้ก็สามารถแปลงได้ตามนั้นเลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะปรึกษาน้องๆสมาชิกที่ น้องๆที่สาขาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณอย่างง่ายๆนะครับในของเบี้ยแพ็กเกจสามารถที่จะคำนวณเองได้ นะครับ คราวนี้มีอีกบริษัทหนึ่งที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือบริษัทของ Allianz CP นะครับ ซึ่งบริษัท Allianz CP ต้องบอกว่าความคุ้มครองของเขาค่อนข้างหลากหลาย นะครับรายละเอียดในการคำนวณเบี้ยแพ็กเกจก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาของแพ็กเกจเขาเป็นยังไงก่อนถ้าเกิดจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปก็จะเป็นในส่วนของตัว My Happy Home นะครับ ตัว My Happy Home ที่ว่านี้ นะครับ ก็จะบอกมาครับมันจะมีตารางหลักอยู่ด้านบนก่อนนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับความคุ้มครองหลักมีอะไรบ้างความสูญเสียความเสียหายต่อทรัพย์สินที่เอาประกันภัยค่าเช่าสำหรับพักอาศัยชั่วคราวความเสียหายต่อทรัพย์สินส่วนบุคคลภายในสิ่งปลูกสร้าง นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆเลยครับ ซึ่งเขาบอกว่าในตารางหลักเนี่ย กับความคุ้มครองนี้ทั้งหมดเนี่ยเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่700บาทต่อปี รวมภาษีและอากรแล้วนะครับ700บาทต่อปีที่เขาว่ากลับขึ้นไปดูใหม่ครับทุนประกันอยู่ที่ 500,000 บาท ทุนประกันอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าบ้านเราหลังละ 500,000 บาทแน่นอนครับเอาแค่ความคุ้มครองหลักแค่นี้เบี้ยอยู่ที่700แต่ ถ้าเกิดทุนประกันภัยของเรามากกว่านั้นนะครับอย่างเช่นบ้านหลังละ5ล้าน เบี้ยจะอยู่ที่เท่าไหร่วิธีการคำนวณง่ายๆก็คือเขาบอกว่าค่าเบี้ยประกันภัย120บาท นะครับเพิ่มขึ้นต่อทุนประกันภัยทุกๆ 100,000 บาท ตัวนี้นะครับด้านล่าง เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงครับเพราะฉะนั้น 500,000 บาทแรกคือ700บาทเราจะหายังไงครับ4.5 ล้านที่เหลือเบี้ยกี่บาทก็คือเอา45คูณกับ 120นะครับเอา45 45มาจากไหนครับ45มาจาก4ล้าน5หารด้วย 100,000 ก่อน หารด้วย 100,000 ก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะได้ เท่ากับ45นะครับแล้วก็เอา45มาคูณกับ120ดังนั้นเบี้ยที่เพิ่มขึ้นมาที่จะต้องชำระเพิ่มก็คือ45คูณ120เท่ากับ 5,400 5,400 นี่คือทุนอีก 450,000 อย่าลืมมาบวกกับตัว700เนี่ยครับเพราะฉะนั้นจะเป็น 5,400 บวก700จะเท่ากับ 6,100 บาทนี่คือความคุ้มครองหลักของทุนประกันภัย5ล้านนะครับ ยังไม่เพียงเท่านั้นครับพอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว ตาราง ภัยเพิ่มนะครับอย่างเช่นภัยต่อเครื่องใช้ไฟฟ้า การประกันโจรกรรมนะครับความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นด้านล่างนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ให้3แผนคือ My Happy Home 1 My Happy Home 2 และ My Happy Home 3 ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราอยากจะให้ความคุ้มครองมากน้อยขนาดไหนเบี้ยก็จะตาม แพ็กเกจนี้ขึ้นไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีนี้เราเลือก Happy Home 2 ก็จะเพิ่มไปอีก990 บาท ถ้าเราเลือก Happy Home 1 เบี้ยก็จะเพิ่มไปอีก490 บาทแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Happy Home 3 ก็จะเพิ่มไปอีก 1,990 บาท ตามตารางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ไปบวกกับตัว 6,100 เมื่อกี้นี้ ไม่เพียงเท่านั้นครับยังมีในเรื่องของตัวการประกันน้ำท่วมอีกนะครับซึ่งเขาก็กำหนดมาว่าถ้าจะซื้อประกันน้ำท่วมได้ไหมได้ นะครับแต่ไม่สามารถซื้อได้เกิน 5% ของทุนประกันภัยและสูงสุดได้ไม่เกิน2ล้านบาทนั่นแปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าถ้าทุนประกันภัยเราเมื่อกี้อยู่ที่5ล้าน นะครับ ห้ามซื้อเกิน 5% นั่นหมายความว่า 5% ของ5ล้าน จะตกอยู่ที่ 250,000 จะตกอยู่ที่ 250,000 เพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อทุนน้ำท่วมได้อยู่อีก ที่ 250,000 ถ้าลูกค้าสนใจที่จะซื้อ นะครับเบี้ยเขาก็บอกไว้ว่าเริ่มต้นที่100บาทสูงสุด 1,000 บาท ในกรณีที่ สูงกว่า 200,000 คิดเบี้ยประกันเพิ่ม25บาท ในทุกๆ 50,000 บาทเมื่อกี้ 250,000 แปลว่า 250,000 100 ถ้า 250,000 100ถ้าเกิด 200,000 เท่ากับ100เพิ่มมาอีก 50,000 อีก25บาทเพราะฉะนั้นจะต้องชำระเบี้ยเพิ่มสำหรับประกันน้ำท่วมอีก125บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมพูดได้เลยครับว่าค่อนข้างที่จะลำบากในการคิดคำนวณเบี้ยเองมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ ดังนั้น มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับสำหรับ Allianz CIP เราไปที่หน้าเอเจนต์ของเราเลยครับหน้าแรกของศรีกรุงนะครับ แล้วก็ เข้าไปที่หน้า Agent นะครับ ใส่ Username ใส่ Password ก็จะมีโปรแกรมเช็คเบี้ยของ Allianz CP อยู่ นะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเสร็จเราเปิด นะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี ระบบ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมนี้มานะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันไปก็คือตัว Happy Home นะครับ บ้านที่อยู่อาศัย เราก็เลือก Happy Home หลังจากนั้น เราก็เลือกเลยครับว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ เราก็เลือกนะครับ สมมติกรณีนี้เป็นบ้านเดี่ยว เราก็เลือกเป็นบ้านเดี่ยว ความคุ้มครอง นะครับ ประเภทสิ่งปลูกสร้าง เขาก็จะให้เลือกครับว่าเป็นประเภทไหน อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มีชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 1 ก็คือคอนกรีตล้วน ชั้น 2 ก็คือครึ่งตึกครึ่งไม้ ชั้น 3 ก็คือไม้ล้วน Allianz CP รับถึงไม้ล้วนนะครับ ถ้ากรณีนี้เป็นคอนกรีตล้วนนะครับ ชั้น 1 เราก็เลือกชั้น 1 นะครับ ทุนประกันภัยสำหรับสิ่งปลูกสร้าง สมมุติกรณีนี้อยู่ที่ 4 ล้านนะครับ รวมกับทรัพย์สินภายในบ้านพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ อีก 1 ล้าน ก็จะเป็น 5 ล้าน แผนที่ต้องการซื้อเพิ่มมีไหม ถ้ามีใส่เข้าไปไอตัวที่เราบอก Happy Home 1 Happy Home 2 Happy Home 3 ตัวภัยเพิ่ม เช่นไอตัวภัยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในตาราง เมื่อกี้นะครับ ตารางที่ 2 นะครับ ถ้าเราเลือกตัว Happy Home 2 ก็จะเพิ่มอีก 990 บาทนะครับ ภัยน้ำท่วมถ้าต้องการซื้อเพิ่ม อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ 250,000 ซื้อได้ถึง 250,000 เราก็เลือก 250,000 นะครับ ระยะเวลาประกันภัยมีขายถึง 3 ปี ถ้าเป็น Allianz CP มี 1 ปี 2 ปี 3 ปี ถ้าเป็นผมแนะนำก็อยากจะให้แนะนำลูกค้าซื้อที่ 3 ปีนะครับ เพราะว่ามีส่วนลดให้สำหรับลูกค้า แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งต่อประกันทุกปี ครับโปรแกรมก็จะคำนวณออกมาให้เลยครับ เบี้ยเท่าไหร่นะครับ เบี้ยรวมแวตแล้วเท่าไหร่ คำนวณให้เสร็จสรรพเลย นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ถ้าต้องการที่จะออกข้อเสนอออกใบเสนอราคาให้กับลูกค้าเอง ก็เพียงแค่ใส่ชื่อผู้ประกันเข้าไปนะครับ ที่อยู่สถานที่ประกันนะครับ แล้วกดคลิกด้านขวามือใบเสนอ ราคา Happy Home หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เรียบร้อย ถ้า ลูกค้าของเรา นะครับ เป็นชาวต่างชาติต้องการใบเสนอราคาภาษาอังกฤษ ก็สามารถเลือกภาษาอังกฤษได้ ตามนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาให้กับลูกค้าเท่านั้นเอง นี่ก็คือวิธีการง่ายๆครับในการเช็คเบี้ย แพ็กเกจให้กับลูกค้า แล้วก็รวมไปถึง การออกข้อเสนอออกใบเสนอราคาเองก็สามารถทำได้อย่างง่ายๆเช่นเดียวกัน ถ้าหลังจากนี้นะครับติดปัญหาในเรื่องของการเช็คเบี้ย นะครับ ยังไม่เข้าใจนะครับ ต้องการคำแนะนำก็สามารถติดต่อ น้องๆ Non Motor Center ได้ทุกๆ สาขา ของศรีกรุงโบรคเกอร์ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ